วันนี้เราพาแขกมาที่พระราชวังบางปะอินนะคะ เราเดินมาจาก parking นะคะกำลังจะพาเข้าประตูมหาราชวังนะคะ แขกของเราวันนี้ก็จะมี UK นะคะกลุ่มของเรานะคะกำลังเดินมา Here is a Bang Pa-in Summer Palace, but that picture is like a present king, King Vajiralongkorn and present queen, Queen Suthida, right? เรามุ่งหน้าเดินมาเข้าที่ประตูแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาซื้อตั๋วกันตรงนี้นะคะ I would you like to recommend to toilet first? This one, lady and woman, right? Toilet first, toilet first. มาถึงเราไม่ต้องไปที่อื่นนะคะ เข้าห้องน้ำก่อน ปฏิบัติการห้องน้ำก่อน เพราะเรานั่งรถมาหลายชั่วโมงนะคะ Toilet first.